แขกรับเชิญเซอร์ไพรส์มากเลยสำหรับการที่กลับมาสวยอีกหนึ่งครั้งเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีนะ ตอนแรกที่เขาติดต่อมาเนี่ย ก็คือมีความลังเล ไม่ใช่อะไรหรอก
เออ
ก็ให้เราไปถึงเป็นแฝดของน้องแอนโทเนียซึ่งเขาแบบระดับโอ้โหสวยมากขนาดนั้นแล้วเนาะ
เออ
แล้วเราก็อดูตไปตั้งนานแล้วนะ
ดูเลย
อดูต
แต่เราก็มีมงไง
ก็เลย ใช่แต่ว่ามันก็คือนานแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยให้ไปเป็นแฝดใครไม่เป็น ให้ไปเป็นแฝดของน้องเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกแบบเอ้ยกังวลว่าเราจะสวยระดับเขาได้หรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าก็ดูสนุกดี ดูเซอร์ไพรส์ดี แล้วก็ได้เป็นอะไรที่ท้าทายได้กลับมาอุ้ยแต่งหญิงอีกครั้ง
ในรอบกี่
ใช้คำว่าแ
ในรอบกี่ปี
ปี
ต่งหญิง <laughs> น่าจะมีเกิน10อ่ะ
เออ
ใช่
แล้วก็ผมยาวในรอบ
ตอนนี้ติดสวยแล้วนะ ที่เห็นผมยาวเนี่ยจะไว้ยาวแล้วนะ
<laughs>
อีกหน่อยนี่ออกงานติดขนตาสองชั้นนะจ๊ะ
พอเราเห็นตัวเองใน part นั้นที่แต่งหญิงออกมาเป็นยังไงบ้าง เรา 10 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ โอ้โหรู้สึกว่าไม่คุ้นเลย แล้วก็แบบ
ใครวะอะไรอย่างเงี้ย
แปลกตาดีแล้วก็ที่รู้สึกเหนื่อยที่สุดก็คือตอนล้างเครื่องสำอางนี่แหละกรีดอายไลเนอร์อะไรพวกนี้คือปกติเวลาจะไปทำงานนะเราไม่ต้องปัดขนตาไม่ต้องกรีดไม่ใช่อะไรนะไม่ได้ไม่อยากสวยนะขี้เกียจล้าง
อ่า
เนาะแล้วพอวันนั้นอ่ะล้างไป2 ชั่วโมงก็นั่งคุยบอกว่าเนี่ยถ้าเราต้องแต่งหญิงจนถึงปัจจุบันเนี่ยเวลาแต่งหน้า2 ชั่วโมงเวลาล้างอีกชั่วโมงนึงนี่คงเหนื่อยน่าดูแล้วเพราะเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตรีบเร่งไงนึกออกไหมเดี๋ยวไปทำงานทำนู่นทำนี่คือแต่งหน้าไม่ถึงแบบ15
อืม
นาทีก็เสร็จเนี่ยแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าก็ภูมิใจนะที่แต่งออกมาแล้วยังดูได้อยู่
เออ แต่พอแต่งออกมาก็มีความคล้าย
AI ไง
ความ น้องเออเขาเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยผมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ ทายแบบไม่คิดไม่คาดคิดเลยเหมือนกันว่าจะเป็นพี่เจี๊ยบมา
คำพูดคำจาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เซอร์ไพร่ส์
ใช่ก็
เป็นแบบแฝดของแอนโทเนีย
ใช่คือเป็นจะว่าเป็นอะไรที่คนเหนือความคาดหมายมากแล้วก็ขนาดตัวเจ๊เองยังทายไม่ถูกเลยถ้าใครทายถูกนี่คือเก่งมากเก่งมากจริงๆแล้วก็
อืม
ต้องขอบคุณช่างหน้าช่างผมเนาะที่สามารถเนรมิตเราออกมาได้สวยแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับน้องเขาบ้างต้องขอบคุณน้องแอนโทเนียที่ให้โอกาสแบบว่ามีความคล้ายคลึงกับเขาแบบเกรงใจเขาอะนึกออกไหม
ว่าเจอครับ
โดยการส่วนตัวเราได้รู้จักกันแบบพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ไหมมารายการ
ไม่แต่เราปลื้มเขาเพราะว่าช่วงนั้นโอ้โหเป็นความภูมิใจของคนไทยทุกคนเนาะแบบมีไปรับถึงสนามบินแล้วก็รู้สึกว่าเชียร์อยู่ห่างๆแล้วก็ดีใจที่ได้เจอวันนั้นตัวจริงน้องเขาก็น่ารักมาก
คือครั้งแรกเลยเหรอครับวันนั้นที่เจอในรายการ
ใช่ใช่เจอกันครั้งแรกเลยน้องเขาก็ตกใจที่เป็นเราเนี่ยหรอกไหมเพราะว่าคนในแฝดนั้นอ่ะดูกวนบาทามากพอสมควรก็สนุกสนุกตามรายการค่ะ
เออ แล้วเราได้บอกเขาไหมครับถึงความประทับใจที่เราแบบติดตาม
หลังจากที่แบบเสร็จ
พอเราก็เชียร์เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
รายการ
ใช่ใช่ก็บอกว่าคุยเลยก็ขอบคุณเนาะแล้วก็ขอโทษที่ไปปู้ยี่ปู้ยำเนาะหน้าน้องเขาเพราะเวลาเราสนุกไงพอเข้าไปอยู่ใน
ได้มีการคุยกันไหม
AI เนาะเราทำหน้าแบบ ได้เห็นเวอร์ชันน้องเขาแบบทำจมูกบานบ้างทำอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแต่ต้องขอโทษน้องเขาก่อนเพราะว่าเราไปเล่นใบหน้าเขาซะเยอะเลยเอาซะมันเลยก็
เออ เออ
ยาก
สนุกดีสนุกดี
ยากไหมที่แบบว่าเราจะทำให้เป็นแบบแอนโทเนียเลยอย่างเงี้ย
ให้ไม่หลุดเป็นตัวเรา
ให้ไม่หลุดเป็นตัวเอง
ไม่นะคือ
หรือว่ามันคล้ายคลึงกันกับน้องบางส่วนอยู่แล้ว
ไม่คือสนุกมากกว่าแต่ว่าคือพอมันเป็น AI มันต้องคือเราอย่าเผลอโดนหลอกแบบเอามือขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันโป๊ะไง
เออเออใช่เดี๋ยวมันจะเห็น
คือถ้าเราโดนหลอกล่อเอามือขึ้นมาปุ๊บไอ้ฟิลเตอร์จะหลุดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความสนุกหนึ่งที่ท้าทายคืออยู่นิ่งๆแล้วก็ใช้การพูดการอะไรอย่างเงี้ยให้คล้ายคลึงแล้วก็ให้มีสีสันในรายการ
นานๆทีเห็นจะไปร่วมแจมในการออกรายการแบบลุคนั้นแสดงว่าไม่ติดใจใช่ไหมครับกับลุคนั้น
เริ่มติดใจนะ
อุ้ย
นี่ติดสวยนะติดสวยนะอีกนิดนี่แต่งหญิงนะทุกวันนี้แต่งหญิงแล้วนะ
ติดใจที่เราสวย เออแต่แฟนๆก็บอกว่าอยากเห็นลุคนี้ของพี่เหมือนจะบ่อยๆมันยากหรืออะไรไงมันง่ายอย่างไง
คือเอาจริงๆอ่ะคือแต่งได้นะไม่ติดไปทำงานลุคนั้นได้แต่ว่าที่ติดคือขี้เกียจจ้ะ
อ่า
ขี้เกียจแล้วคือแบบว่าชุดก็ต้องหาเนื้อออกไหมผมก็ต้องต่อหน้าก็ต้องแต่งเยอะๆก็เลย
อืม
เอาเป็นว่าขี้เกียจแต่ถ้างานไหน request มาเงินมาก็ทำได้
แต่ว่าวันสบายๆ everyday look เราก็แต่งได้นี่แบบกรีดอายทาลิปแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ไม่ไหวขี้เกียจ
หาเงินมาทำได้ไง
เงินมาทำได้แต่ว่าถ้าไม่มีเงินขี้เกียจทำจ้ะเพราะว่ามันเหนื่อย
ขี้เกียจทำเลย อืมอืม
แล้วคุณแฟนว่ายังไงเห็นแบบว่าลุคนี้ในรอบเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะสวมมงอำลาตำแหน่งอีกครั้งเพราะว่าไว้ผมยาวขนาดนั้นไง
เอาจริงๆคือแฟนเจ๊อะเขาชอบมากนะ
ชอบให้เราเก่งเหรอ
เขาชอบมากเขาจะอุ้ยน้องน่ารักจังเลยหนูน่ารักชอบเวลาที่จะทำอะไรแบบว่าดูเป็นสาวสวยอะเขาจะชอบมากถึงบอกไงว่าอันนี้คือความลื่นไหลนะคะทางเพศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ทุกวันนี้เรียกเขาเฮียแล้วนะ
เออ
เราสายสาวแทน
พอเรามาถึงแบบมาหาแฟนอย่างเงี้ยเราได้แบบมีท่าแบบสะบัดผมเหมือนในรายการให้เขาดูไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปอยู่ด้วยเขาไปคุมเขาช่วยเรียกช่างหน้าช่าง
อ๋อ
เป็นผู้จัดการส่วน
ผมแล้วก็
อ๋อ
ตัว
อ๋อ
ทำคอนเทนต์ช่วยถ่ายนู่นถ่ายนี่
อืมอืม
ใช่เขาดูให้ทุกอย่างเขาก็ดูปลื้มปริ่มมากว่าอุ้ยน่ารักจังเลยชอบชอบเวลาจะมัดผมตอนนี้เขาก็ชอบ
ถ้าเกิดว่าเด็กชอบให้เราแต่งแบบนี้ทุกวันเขาจะแต่งหน้าทำผมให้เราไหม
อะไรนะคะอ๋อ
ถ้าเกิดว่าแบบเขาชอบอะไรเงี้ยงั้นดูแต่งหน้าทำผมให้เราไหม
คือจะทุกวันนี้เอาจริงๆเวลาเห็นอย่างเงี้ยจะเป็นคนดูแลตัวเองมากกว่าเขานะ
อืม
จะชอบดูแลผิวพรรณตัวเองหรือว่า ห่วงเรื่องแบบว่าเขาเรียกอะไรเรื่องผิวเรื่องอะไรเงี้ยมากกว่าเขาด้วยซ้ำเขาจะลุยๆมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าแต่งเนี่ยจะหน้าแต่งสวยกว่านะ
เอออ่ะพี่เจเราเป็นไงบ้างพวกบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วมีปัญหาหรือต่อเติมอะไรเพิ่มไหมครับพี่
เรื่องบ้านใช่ไหมจ๊ะก็มีแค่ปัญหาค่า maintenance นี่แหละพอเรามาอยู่กันสองคนเนาะแล้วพอตอนสร้างอ่ะก็เหมือนกับวิอยากได้นู่นอยากได้นี่
เออเออเออ
แต่พอตอนอยู่เนี่ยมันมีการต้องดูแลแล้วพอตอนนี้เราอยู่หลายปีแล้วบ้านมันก็เริ่มมีของที่มันต้องเปลี่ยนเช่นหลอดไฟ โอ้ช่วงแรกจัดไฟซะสวยอะเปลี่ยนทีนี่อ่วมเลยค่าไฟค่าอะไร
อืม ถ่ายรูปสวยอยู่แป๊บเดียวเหรอ
คือแบบเราต้อง maintenance ไงเพราะว่าถ้าเราไม่ maintenance มันก็จะโทรมไปเรื่อยๆเนาะแต่ค่าการดูแลบ้านที่ใหญ่แล้วอยู่กันสองคนเนี่ยมีห้องบางห้องไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเหนื่อยใครอยากซื้อก็ติดต่อมาได้นะจ๊ะ
อ๋อก็เอาขายแทนแล้วก็ซื้อใหม่อย่างนี้
ไม่ก็คือคิดมีความคิดว่าอยากขายแหละแต่ว่ายังหาที่อยู่ที่ ถูกใจไม่ได้แต่ว่าคืออยากถ้ามีบ้านใหม่นะอยากสร้างเล็กลง เพราะเราไม่ได้มีลูกไม่ได้มีอะไรไงก็อยากให้มันดูแลง่ายค่า maintenance ง่าย
แต่บ้านหลังนั้นก็สร้างมานานจะคิดอยากจะมีแผนหรอหรือว่ามองหาทำเลอะไรที่มันใกล้กับที่ทำงาน
ก็มี plan มี plan มี plan ก็คือตอนนี้เล็งอยู่ว่าถ้าเราสามารถลดการดูแลได้ด้วยการทำยังไงหรือถ้าเกิดลดไม่ได้แล้วอีกหน่อยเราแก่ตัวลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องดูแลเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องขาย
แต่ว่าตอนนี้มองกันไหมครับว่าทำเลที่ไหนอะไรยังไง
ไปดูอะไรยังไงบ้าง
ก็คือจะสร้างให้มันเป็นมินิมอลอะไรอย่างงี้ปะ
คือเป็นคนชอบลมกับน้ำไงเราว่าแล้วลมดีมากน้ำดีมากซึ่งยังหาตรงอะไรที่อารมณ์นั้นไม่ได้อยู่
ก็คงจะเป็น ทะเลเลยนะคุณน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยทะเล
ถ้ามีทะเลก็ดีต้องไปหาซื้อที่ก่อนนะ
โอ้โห
แต่ว่าก็เล็งๆไว้ก็นั่นแหละ ไว้ถ้าจะขายจริงเดี๋ยวประกาศ
โอเคโอเคแต่คงไม่ใช่ปีเนาะ
ยังไม่มีที่อยู่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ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 